สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเรียนกันต่อเลยนะคะ ในหน่วยข้าวมหัศจรรย์ค่ะ วันนี้ครูโสเริ่มต้นด้วยการท่องคำคล้องจองนะคะ มาดูกันค่ะ คำคล้องจองข้าวทุกจาน ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก มีมากหนักหนา สงสารบรรดาเด็กตาดำๆเขาบอกว่าข้าวทุกจานเลยนะคะ มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็มีค่า เราต้องทานให้หมดอย่าเหลือทิ้งนะคะ อย่างบางคนเนี่ยเขาอดอยากเนี่ยเขาไม่มีข้าวทานเนี่ยก็น่าสงสารเขานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทานข้าวให้หมดนะคะ เด็กๆค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยในเรื่อง ของข้าวนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าชาวนาเนี่ยเขาจะปลูกข้าวในฤดูฝนนะคะ แล้วก็เริ่มด้วยการใช้ควายหรือวัวเนี่ยไถนา ปัจจุบันนะคะก็อาจจะใช้เป็นรถไถนาแทนนะคะ แล้วเมื่อต้นข้าวเจริญเติบโตขึ้นมานะคะ พอออกรวงเต็มที่นะคะ พอมันแก่เขาก็จะใช้เคียวเนี่ยเกี่ยวข้าว ปัจจุบันก็มีการใช้รถเกี่ยวข้าวด้วยแล้วนะคะ แล้วก็นำมาสีเป็นข้าวสารให้เรารับประทาน คราวนี้มาดูกันค่ะว่าข้าวเนี่ยมีกี่ชนิดนะคะ เด็กๆทราบไหมคะ ข้าวมีด้วยกัน 4 ชนิดค่ะ มาดูซิว่ามีข้าวอะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็คือข้าวขาวนะคะ นี่ข้าวขาวตรงนี้นะคะเป็นเม็ดข้าว ซึ่งก็จะมีหลายพันธุ์เลยนะคะ เป็นข้าวขาว ต่อไปข้าวหอมมะลิค่ะ ข้าวหอมมะลินี่ก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ ก็จะมีหลายพันธุ์เลยนะคะ เป็นข้าวหอมมะลิ ตามมาด้วยข้าวเหนียวนะคะ คนภาคอีสานมักจะชอบทานข้าวเหนียวนะคะ ก็จะมีเนี่ยข้าวเหนียวขาว ข้าวเหนียวดำ แล้วก็มีพันธุ์ต่างๆอีกมากมายเลยนะคะ คราวนี้มาดูข้าวเพื่อสุขภาพค่ะ เป็นข้าวสุดท้ายเลยนะคะ ก็จะมีหลายข้าวเลยคือข้าวกล้อง ข้าวสีนิล ข้าวมันปู ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือก็ข้าวมะลิแดงนะคะ อันนี้คือข้าวเพื่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นเด็กจำไว้ว่าข้าวเนี่ยมีด้วยกัน 4 ชนิดนะคะ เอ๊ะ แล้วข้าวเนี่ยมีด้วยกัน 4 ชนิดแล้วนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าข้าวเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ เอ๊ะ ถ้าเราไม่ทานข้าวเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยจะเป็นยังไงคะ มันก็จะผอมแล้วก็ไม่มีเรี่ยวมีแรงนะคะ เวลาเราจะทำงานเนี่ยถ้าเราไม่ทานข้าวเนี่ยเราก็จะไม่ได้พลังงานนะคะ เพราะฉะนั้นข้าวเนี่ยมีพลังงานให้กับเรานะคะ และข้าวเนี่ยก็เป็นอาหารหลักของคนทั่วโลกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้าวมีความสำคัญมากเลยนะคะ และข้าวก็เป็นอาหารหลักหมู่ที่2ด้วยนะคะ เพราะว่าข้าวเนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ยังมีวิตามินมีแร่ธาตุต่างๆมากมายเลย เมื่อเราทานแล้วเนี่ยเราก็จะมีพลังในการทำงานนะคะ และนอกจากเอามาทานได้แล้วนะคะ นี่ครูโสมีภาพมาฝาก เอาข้าวเนี่ยเมล็ดข้าวเปลือกเนี่ยไปทำเป็นเครื่องประดับตรงนี้จะเป็นข้าวเปลือกนะคะเนี่ยไปทำเครื่องประดับนะคะสวยงามเลยหรือถ้าเด็กๆมาที่ศูนย์เนี่ยครูโสก็จะนำเมล็ดข้าวเปลือกเนี่ย มาให้เด็กๆทำงานศิลปะสวยงามแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือมาทำงานศิลปะเอาละภาพต่อไปก็คือข้าวเนี่ยสามารถนำไปทำน้ำมันได้ก็คือน้ำมันรำข้าวนั่นเองมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะเอ๊ะแล้วภาพนี้ล่ะ มันคือเห็ดที่อยู่ในฟางอ๋อครูโสรู้แล้วนะคะว่าข้าวเนี่ยเมื่อเราปลูกเสร็จแล้วมันก็จะเหลือฟางข้าวนะคะเวลาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะเอาฟางข้าวเนี่ยมาเพาะปลูกเห็ดด้วยนะคะเพราะเห็ดเนี่ยมันชอบขึ้นบนฟางข้าวมันก็จะเจริญเติบโตนี่คือประโยชน์ของฟางข้าวนะคะแล้วนี่ล่ะนอกจากเอาไปทานแล้วเราก็สามารถเอาข้าวเนี่ยมาโม่เป็นแป้งนะคะพอเป็นแป้งออกมาแล้วก็สามารถไปทำขนมได้เลยอันนี้คือขนมครกนะคะและที่ครูโสกล่าวมาทั้งหมดก็คือชนิดของข้าวที่มี4ชนิดแล้วก็ประโยชน์ของข้าวนะคะเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยต้องทานข้าวกันทุกคนเลยค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ นี้ครูออนก็จะมีหนังสือให้เด็กๆดู2เล่มนะคะ ครูออนจะให้เด็กๆดูเล่มแรกก่อน เล่มแรกนี้ลักษณะเป็นยังไงคะเด็กๆ มันหนาหนาอย่างนี้ใช่ไหมคะ และเล่มที่2รูปร่างลักษณะเป็นไงคะ มันบางอย่างนี้ใช่ไหมคะครูออนจะให้เด็กๆสังเกตเปรียบเทียบดูว่าเล่มไหนหนาเล่มไหนบางนะคะ เล่มนี้ ลักษณะหนังสือเป็นไงคะ หนาใช่ไหมคะ เล่มนี้เป็นไงคะ บาง วันนี้ครูออนก็เปรียบเทียบหนังสือหนากับบางให้เด็กๆดูนะคะ แล้ววันนี้ครูออนก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ